วันนี้มาทำกับข้าวเลี้ยงเด็กตอน วันเสาร์เช้าวันเสาร์เช้าเด็กจะมาเรียนหนังสือ ก็
เก้าโมงถึงเที่ยง
ประมาณเก้าโมงถึงเที่ยงก็ มีนัลล่าเป็นผู้ประกอบอาหารหลัก ให้สำหรับเด็กนักเรียนที่มาเรียนภาษาเอ่อเรียนอะไรนะ
ฟัดดูอิน
เรียนซับดูอิน
ฟัดฟัดฟัดดูอิน
ฟัดดูอิน
ฟัดดูอิน
ซับฟัดดูอิน ก็ มีความรู้สึกว่า ได้ทำประโยชน์ ให้กับสังคมรู้สึก ปลื้มรู้สึกอิ่มใจ เมนูวันนี้ก็จะเป็น ไข่เจียวกับไข่ดาว ซึ่ง มีเด็กประมาณสามสิบคนวันนี้ ก็ ก็คิดว่าน่า น่าจะสนุกดีตอนที่เขามา มารับอาหาร เริ่มทำละควันขโมง